สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรเสริมกำลัง เต็มล้นในพระคุณความรักและพระสิริปกคลุมลงมาเหนือชีวิตของเราทุกคน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำ ที่ให้เรา รู้ความลับในที่ลับมาไขแสดงในที่แจ้ง สำหรับ การบุกรุกของ กลุ่มคนบางคน จากลัทธิจีน คนจีน แอบแฮก บุกรุกเข้ามาในกลุ่มของเราในกลุ่มเชื่อในพระเยซูคริสต์องค์กรเชื่อในพระเยซูคริสต์ใน Facebook ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์สำหรับ คุณเซเรนา ที่ เป็นรองประธานกลุ่มและช่วยตรวจตาตรวจสอบ กลุ่ม ทุกกลุ่มในกลุ่ม LINE และกลุ่ม Facebook นะคะ ในกลุ่ม LINE เรามีด้วยกันประมาณ 10 กลุ่ม และในกลุ่ม Facebook เราก็มีด้วยกันทั้งหมด 10 เพจ แล้วก็อีก 1 กลุ่มใหญ่มีสมาชิก รวมๆ 5,000 ท่านแล้วนะคะ และในกลุ่มเล็กเนี่ยเราก็มีสมาชิกรวมๆ 300 กว่าท่าน นั่นเองนะคะ และก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5 ชั่วโมงที่แล้ว มีนายคนนี้นะคะ จากการรายงานของคุณเซเรนาสมิธว่านาย หยีเฉิง สะกดอย่างนี้นะคะ หน้าโปรไฟล์เป็นแบบนี้นะคะ คนจีน กลุ่มจีน ลัทธิจีนที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ ชื่อนายหยี เฉิง สะกดด้วยภาษาอังกฤษว่า Y E แล้วก็นามสกุล Z H E N G อ่านว่าหยีเฉิงนะคะ ใน คนนี้เนี่ยไอหมอเนี่ย ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของเราใน Facebook เป็นสมาชิกเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วเองนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาสวมรอยแฮ็กบัญชีเป็นผู้ดูแลกลุ่ม ของเราใน Facebook ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือโปรไฟล์หน้าตาของผู้บุกรุกนะคะ แล้วก็เราได้มีการแจ้งเตือน ให้เขาคืนกลุ่ม ของเรากลับคืนมา ถ้ามิเช่นนั้นก็จะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ถือว่าเป็นผู้ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า และ ยังจะมาประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้าได้อย่างไร ในเมื่อคุณเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวอย่างในความซื่อสัตย์ ต่อเพื่อนมนุษย์และต่อพระเจ้าเลยนะคะ เราก็ได้มีการแปะ โพสต์ไว้เรียบร้อยแล้วว่าขอให้คืนกลุ่มเรามานะคะ อย่างเช่นน้องเซเรน่าเขาก็เขียนว่าสวัสดีค่ะคุณหยีเฉิงขอแจ้งเตือนให้คุณรีบจัดการคืนกลุ่มของเรามาด่วนที่สุด และเรามีพยาน รวมๆ 5,000 ท่านที่ ทราบและรู้ว่ากลุ่มองค์กรเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นของเราทั้งสิ้นตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีและขอให้แต่งตั้งทางเราเป็น ผู้ดูแลกลุ่มดังเดิม หมอนี่นะคะอันตรายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในกลุ่มองค์กรเชื่อในพระเยซูคริสต์ไอ้หมอนี่ก็มาเป็นสมาชิกอยู่ประมาณ5เดือนแล้วนะคะกลุ่มใหญ่ของเรากลุ่มนี้เนี่ย เป็นกลุ่มส่วนตัวกลุ่มปิดมีสมาชิกประมาณร่วมๆ 5,000 ท่าน เราก็ได้แปะโพสต์ไว้แล้วนะคะว่าให้คืนกลุ่มเรามาอย่ามาสวมรอยเป็นผู้ดูแลกลุ่ม หน้าซื่อใจคด มันไม่งามเลยนะคะ แล้วไอ้หมอเนี่ยมันใช้วิชามารในการที่ เข้ามาแฮกกลุ่มโดยวิธีการบล็อก ชื่ออาจารย์ดร.คิตตี้ ก็จะไม่เห็นเขานะคะว่าเขาเข้ามาเป็นผู้ดูแลกลุ่มแต่เหนือฟ้ายังมีฟ้าน้องเซเลน่าไม่ได้ถูกบล็อกชื่อก็เลยไปเห็นไอ้หมอเนี่ยมันโพสต์ นู่นนี่นั่นแล้วเข้ามาเป็นผู้ดูแลกลุ่มเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้หมอเนี่ยมันบล็อกชื่อเราอาจารย์ดร.คิตตี้ก็กดคลิกไปที่ชื่อนี้นะคะหยีเฉิงเห็นไหมฮะไม่สามารถดูโปรไฟล์เขาได้เลยเห็นไหมฮะวิชามารไหมฮะ โอ้โหความซื่อสัตย์ยังไม่มีเลยนะคะแล้วคุณจะมาประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าได้อย่างไรคะคุณหยีเฉิงลัทธิกลุ่มจีนกลุ่มเทียมเท็จที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ขอให้เราระมัดระวังกลุ่มนี้ด้วยนะคะ กลุ่มนี้อันตรายมากๆนะคะต่อผู้เชื่อของพระเจ้าทุกท่านขอให้เราระมัดระวังและก็ ช่วยกันไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะไม่ว่าจะไปในกลุ่มองค์กรเชื่อในพระเยซูคริสต์กลับคืนมาด่วนที่สุด